ผมเรียนได้ความรู้เยอะก็เป็นศิลปศาสตร์ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์หรอก ศิลปศาสตร์นี่ให้ความรู้แก่เราแก่ผมมาก ผมเอาตัวรอดมาได้เพราะศิลปศาสตร์นะฮะความรู้ต่างๆที่ได้รอบตัวเนี่ยมันช่วยได้เยอะความรู้วิชาการบางอย่างเนี่ยมันถ้าเรานักวิชาการบางอย่างอย่างเดียวไปไม่รอดหรอก เอาละขอนอกกลับมา <laughs> พออาจารย์ป๋วยทีแรกจะเรียนบัญชีเลยทำไปพอข่าวว่าอาจารย์ป๋วยมาเท่านั้นเนี่ยโอ้ยคนที่มาเรียนจะเรียนคณะต่างๆมันหันมาเรียน เปลี่ยนมาเรียนเศรษฐศาสตร์หมดปีสองไปเรียนเศรษฐศาสตร์หมดแค่นั้นเองนะฮะ บรรยากาศธรรมศาสตร์สมัยนั้นเนี่ย <coughs> อาจารย์แท้ถึงเป็นตัวเป็นตนมีอะไรก็ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคมมาตลอดอันนี้คือสิ่งนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ธรรมศาสตร์สมัยนี้มีขนาดนั้น อาจจะมีบ้างในบางมุมนะฮะ ไม่แน่ใจธรรมดาธรรมดาถ้าเป็นเสวนาเรื่องไอ้ที่เกี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะสมัยผมนี่เต็มห้องเลยนะ เต็ม สองพัน คนด้วยไม่เต็มเล็กๆนะฮะแต่สมัยสมัยนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าธรรมดาไอ้หัวข้ออย่างนี้เนี่ยมันคงคงเชยเลยนะฮะแต่ความจริงเนี่ย คน บัณฑิตที่จบธรรมศาสตร์ที่รักสังคมที่เป็นธรรมต่างหากที่ประเทศไทยต้องการ มากกว่าบัณฑิตที่เก่งด้านนั้นด้านนี้แล้วไม่ได้ไม่ได้เข้าใจว่าความเป็นธรรมในสังคม บางทีถ้าดูไปดูสสในสภาตอนนี้เก่งหลายคนนะฮะโอ้โหแต่เก่งยิ่งเก่งยิ่งประเทศยิ่งแย่ ยิ่งเก่งยิ่งทำลายประเทศนะฮะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ฝาก เปิดท่านอธิการบดีไม่มาท่านลองฝากด้วยแล้วกันนะฮะปลุกขึ้นมาหน่อยเถอะทำให้ ไอ้นี่คือการหลอมคนให้เป็นบัณฑิตที่แท้จริงบัณฑิตไม่ใช่จบจากวิชาการอย่างเดียว บัณฑิตที่แท้จริงคือคนที่จบไปด้วยใจที่รักสังคมที่เป็นธรรมถ้าธรรมศาสตร์ปลุกตัวนี้ได้ ธรรมศาสตร์จะเป็นธรรมศาสตร์เหมือนเดิม ธรรมศาสตร์วิชาการ ถามว่าแข็งไหมอ้าวเศรษฐศาสตร์แข็งนิติศาสตร์แข็งบัญชีแข็งนะอื่นไม่ได้แข็งอะไรหรอกนะฮะแต่ความเป็นธรรมศาสตร์ของสมัยก่อนจบไปเหอะคนมันเชื่อมันถือมากกว่าจุฬาในวิศวะเขาเก่งกว่าแน่นอนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้อาจจะยังเก่งกว่าอะไรเป็นต้นเนี่ยนะฮะ แต่คนจบจุฬาจบธรรมศาสตร์ต่างกันแฮะ เวลาออกไปทำงานเนี่ยน้ำหนักความเป็น leader ต่างกันเยอะ คนที่รักความเป็นธรรมเนี่ยเวลามันเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย มันเป็นหัวหน้าที่คนรับนับถือมากกว่าคนที่จบวิชาการเก่งๆมาฉะนั้นนี่คือฝากไว้ผมก็เลยเลอะเทอะไปอีกเรื่องหนึ่งกลับหาอาจารย์ป๋วยดีกว่านะฮะ อาจารย์ป๋วยเนี่ยสิ่งที่ พูดถึงความพอเพียง ไม่ผมไม่ได้ถือว่า เด่นกว่าคนสมัยนั้นเท่าไหร่หรอก ในคนสมัยอาจารย์ป๋วยสมัยก่อนเมืองไทยจนนะฮะคนคนคนอายุขนาดนั้นก็จนเท่านั้นน่ะทุกคนก็มีชีวิตพอเพียงนะฮะ อาจารย์ป๋วยต่างกับความพอเพียงคนอื่นอยู่นิดเดียวอันนี้อาจารย์ป๋วยสอนไว้ไปหาอ่านได้นะฮะแล้วก็บอกบอกเป็นการส่วนตัวด้วยว่า คนเรามีรายได้เนี่ย มีรายได้เนี่ยอาจารย์ป๋วยเป็นเป็นสามส่วนนะ นอกจากที่ที่อาจารย์ให้ลูกน้องแล้วเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือ พยายามออมถ้าจะออมได้อาจจะไม่ถึงหนึ่งในสามก็ตามนะ ถ้าออมได้ส่วนที่อันนั้นเท่าไหร่แล้วแต่จะมีเหลือ อันที่หนึ่งใช้ อีก ส่วนที่สามบริจาค เป็นความพอเพียง ที่มีความเผื่อแผ่อยู่ด้วย อาจารย์ป๋วยจะบอกว่าหนึ่งในสามเนี่ยต้องเตรียมไว้บริจาคคำว่าบริจาคมันมีมีความหมายเยอะไม่ใช่ไปยื่นแม่การกุศลไม่ใช่บริจาคคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นคนเราต้องหัดเผื่อแผ่ผู้อื่นนะฉะนั้นในในในความพอเพียงอาจารย์ป๋วยที่ ที่มากกว่าคนอื่น ก็คือ มีเผื่อแผ่ด้วยหนึ่งในสามเก็บไว้บริจาคส่วนเรื่องความชีวิตพอเพียงของอาจารย์ป๋วยเทียบกับคนสมัยนั้นเท่าๆกันนะฮะไม่ไม่ได้ต่างกันแต่ที่เด่นมากที่สุดคือความซื่อสัตย์สุจริต อาจารย์ป๋วยซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยต่างกับราชการอื่นข้าราชการอื่นนะข้าราชการอื่นก็ซื่อสัตย์สุจริต แต่อาจารย์ป๋วยเนี่ย มีพฤติกรรมหลายอย่างซึ่งรังสรรค์ธนพรพันธ์เขียนไว้ว่า อาจารย์ป๋วยซื่อสัตย์พอที่จะเรียกร้องให้คนอื่นซื่อสัตย์ได้ นะหลายอันเนี่ยอาจารย์ป๋วยจะ แสดงให้ปรากฏชัดเลยว่าต้องแบบนี้ต้องซื่อสัตย์ขนาดนี้ ประเทศถึงจะอยู่รอดซื่อสัตย์ขนาดนี้กิจประเทศถึงจะไปได้สังคมถึงจะดีอะไรเงี้ยจะมีการแสดงออกไปเยอะในที่สุดเนี่ยอาจารย์ป๋วยก็เป็นคนที่ว่าซื่อสัตย์มากพอที่จะเรียกร้องให้คนอื่นซื่อสัตย์ตามได้งั้นเวลาอาจารย์ป๋วยออกมาพูดปั๊บเนี่ยทุกคนเงียบและเคารพหมดนะอันนี้คือความความเป็นอาจารย์ป๋วย อันที่สองที่อาจารย์ป๋วยแสดงออกเสมอเสมอแล้วก็ ในสุดข้าราชการทุกคนในสมัยนั้นก็ยอมลงให้อาจารย์ป๋วยคือ อาจารย์ป๋วยจะกล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้อง แล้วทำให้ดูเลยนะจอมพลสฤษดิ์เป็นคนตั้งอาจารย์ป๋วยเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติธนาสหธนาคารซึ่งธนาจอมพลสฤษดิ์ถือว่าตั้งมาและมีเอี่ยวอยู่ด้วย ทำผิดจะต้องถูกปรับ ถูกปรับจอมพลสฤษดิ์ขอมาที่อาจารย์ป๋วยบอกว่า ขออย่าปรับเขาเลยนะแค่ตักเตือนก็พออาจารย์ป๋วยเขียนล่ายาวไป เขียนล่ายาวไปยังไงก็ต้องปรับอะไรเงี้ยนะฮะ จอมพลสฤษดิ์ถึงก็ออกปากกับ รัฐมนตรีคลังนะฮะนั่น พระบริพันธ์บอกว่าบอกท่านเจ้าคุณ ไอ้ผู้ว่าของเจ้าคุณเนี่ยมันจองของจริงๆนะแต่ก็ยอมนะ คืออาจารย์ป๋วยทำให้ดูว่าเพื่อความถูกต้อง กฎเป็นกฎต้องยืนหยัดไว้ ตอนที่คุณเผ่าศรียานนท์จะเอาเงินจาก สำรองไอ้อันนั้นพิมพ์แบงก์อีกเรื่องนึงเอาเงินสำรองสำรองธนบัตรนี่แหละจะเอาไปทำอะไรไม่รู้ ตอนนั้นยังเป็นรองยังไม่เป็นผู้ว่าอาจารย์ป๋วยก็แทงในบันทึกที่มาบอกว่า เอ่อคือบอกว่า ถ้าจะเอาเงินนี้ไปใช้ ตอนนั้นเป็นรองนะคงจะ ผมคงข้าพเจ้าคงต้องพ้นจากตำแหน่งรองเสียก่อน และวันวันรุ่งขึ้นอาจารย์ป๋วยก็ถูกย้ายจริงๆถูกปลดจากรองผู้ว่าแล้วก็ไปอยู่ที่ไหน แห่งหนึ่งอ่ะใช่คุณพระบริพันธ์ก็เอาไปอยู่ไว้ที่อังกฤษนะฮะ ก็ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องแต่ว่าการที่ยืนหยัดถึงปลดอาจารย์ป๋วยจริงก็ไม่ค่าเอาเงินก้อนนั้นไปใช้ ไปอยู่ที่อังกฤษสมัยนั้น ว่าจะต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้องโดยโดยตลอดนะ ไอ้นี่เป็นสิ่งสิ่งซึ่ง สิ่งซึ่งมันมันทำให้คนสมัยนั้นเนี่ยมันรู้สึกมันมีความหวัง ประเทศยังมีความหวังอยู่ มันจะมีโกงกันนู้นตัวนี้แต่มันต้องมีกลุ่มคนเนี้ยคนเนี้ยเป็นหัวหน้าที่ต่อต้านการโกงต่อต้านการกระทำที่ไม่ผิดตลอดข้าราชการมันก็มีความรู้สึกว่า เออยึดคนนี้ไว้ อาจารย์ป๋วยกลายเป็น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 คนที่เป็นขวัญใจที่ยึดทำให้คนทำตามข้าราชการทุกอย่างหลวมหลอมอยู่ที่นั่น และเผอิญอาจารย์ป๋วยได้เป็นคนเก่งด้วย คนที่เคยประชุมกับอาจารย์ป๋วยจะบอกว่าประชุมกันไปเถอะ พอมีปัญหาปั๊บเนี่ยเขาเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกผู้ใหญ่เรียกคุณป๋วย พอมีปัญหาปั๊บเนี่ยคุณป๋วยมีทาง มีทางออกเสมอ มีทางออกในที่ประชุมนั้นเสมอ ความที่เป็นคนเก่งด้วยเป็นคนมีความ ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องก็เลยกลายเป็นหัวหน้าของวิชาการของประเทศโดยปริยายทุกประชุมที่มีอาจารย์ป๋วยเข้าเนี่ย ทุกคนอยากเข้าประชุมไม่ใช่ว่ามีคนช่วยคิดหรอกอาจารย์ป๋วยมี sense of humor ด้วยมีลูกเล่นเยอะในการประชุมเนี่ยคนจะหัวเราะสนุกสนานแล้วก็ได้ได้ประโยชน์อะไรเยอะแยะนะไอ้นี่คือสิ่งที่เกิดในบรรยากาศสมัยก่อนก็เป็นเป็นคนที่ทั้งเก่งทั้งอะไรก็ตาม และความเก่งของอาจารย์ป๋วยผมบอกได้อย่างหนึ่งผมไปตอนเข้าไปแบงก์ชาติไปดูอะไรหลายอย่าง ไม่ใช่ความเก่งในเรื่องของวิชาการเท่านั้นนะแน่ละอาจารย์ป๋วยแม่นเออแมคโครมาก แต่เวลาตัดสินใจแต่ละเรื่องเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ในเชิงปฏิบัติได้ทั้งนั้นเลย อาจารย์ป๋วยแทนหนังสือเนี่ยมันปฏิบัติทำได้เลยไม่แทนหนังสือกำกวมอะไรเงี้ยนะแทนหนังสือแทนหนังสือชัดปฏิบัติได้ได้หมดเลยนะฮะเป็นนักวิชาการ ที่ปฏิบัติเป็นทำเป็น แล้วก็ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องซื่อสัตย์จนเรียกร้องให้คนอื่นซื่อสัตย์มันเลยกลายเป็นขวัญใจเป็นที่รวมใจของคนดีที่รวมใจของนักวิชาการที่อยากทำดีให้ประเทศชาติที่รวมจิตใจของข้าราชการ ที่ต้องยังต้องการซื่อสัตย์ยังต้องการ รักษาความถูกต้องของประเทศอยู่ครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ วันนี้ก็เหมือนกับทุกท่านนะคะ วันนี้ประเด็นที่รอบสองที่อยากจะรบกวนคุณชายช่วยกรุณาพูดในฐานะที่ท่านเป็นนักบริหาร แล้วก็มีบทบาทสำคัญ อาจารย์ป๋วยเองท่านก็มีบทบาทเป็นนักบริหาร คุณชายคิดว่านักบริหารรุ่นใหม่นะคะซึ่งอยู่ท่ามกลางลาภยศสรรเสริญเนี่ย เขาจะสามารถเรียนรู้อะไรจากอาจารย์ป๋วย และการเรียนรู้นั้นน่ะมันทำให้ชีวิตเขามีความสุขได้อย่างไรนะคะ อันนี้รบกวนเดี๋ยวรบกวนตอนรอบสอง เราฟังมา จี หนึ่ง G จี สาม จี สอง ตอนนี้มาฟัง จี หนึ่ง นะคะ ซึ่งรู้จักสัมพันธ์กับอาจารย์ป๋วยมาอย่างยาวนานนะคะ ทั้งใน ขณะที่อยู่ประเทศไทยแล้วเมื่ออาจารย์ป๋วยนิราชไปอยู่ต่างประเทศท่านก็ยังเป็น มิตรที่อาจารย์ป๋วยเปิดประตูบ้านรับตลอดเวลาโดยไม่มีข้อยกเว้นนะคะขอเชิญอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ค่ะ
หัวข้อที่ตั้งไว้นะครับ ชีวิตพอเพียง คงจะเลี่ยงไม่เอาเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม จริงชีวิตพอเพียงเนี่ย เป็นภาษาไทยสมัยใหม่ ภาษาไทยสมัยเก่าเขาบอกว่า ชีวิตแห่งความสันโดษ สันโดษนี่มาจากภาษาบาลีว่าสันตุฏฐี พระพุทธเจ้าตรัสว่าสันตุฏฐีปรมาลาภา ผู้ที่มีสันโดษ ผู้ที่มีชีวิตที่พอเพียง ไม่อ้าขาผวาปีก รู้จัก หยุด พอเพียงท่านบอกมั่งคั่งมีทรัพย์ใหญ่ ไม่เป็นคำพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ป๋วยเนี่ย เป็นคนที่มั่งคั่งมีทรัพย์ใหญ่ เพราะชีวิตท่านพอเพียงตลอดเวลา นะครับยกตัวอย่างง่ายๆบ้านในกรุงเทพ เป็นบ้านชั้นชั้นเดียวบังกะโลหลังเล็กๆอยู่ ผัวเมียลูกสามคน แล้วบางครั้งยังรับเอา ลูกของน้องสาวไปอยู่ด้วย เมื่อไปอยู่อังกฤษ ก็ไปซื้อบ้าน ห้องแถวหลังเล็กๆคูหาเดียว สองชั้น มีความสุข ทั้งบ้านที่กรุงเทพบ้านที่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 ต่างประเทศ ผู้ในอัสสัมชัญนั้นอุทิศตัวเพื่อลูกศิษย์ทั้งหมด ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย เมื่อมาเรียนธรรมศาสตร์ ก็ตั้งใจเรียนและเวลานั้นเรียนธรรมศาสตร์นั้นเป็นครูโรงเรียนอัสสัมชัญด้วยนะครับ นั่นก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเห็นว่าชีวิตทั้งหมด ต้องเป็นไปเพื่อคนอื่นยิ่งกว่า อันนี้สำคัญมากนี่เป็นมาตั้งแต่เด็กครับ เพราะเมื่ออยู่โรงเรียนอัสสัมชัญนั้นน่ะ อย่าลืมนะครับ ถูกด่าว่าเป็นลูกเจ๊ก อยู่ที่บ้านพวกเตี่ยพวกลุงก็ด่าว่าไอ้หัวนัง โดนกระทบทั้งสองฝ่ายเลย แต่คนที่มีความเชื่อมั่นสูงครับถึงจะรับสิ่งเหล่านี้ได้ และไม่รู้สึก รังเกียจความเป็นลูกเจ๊ก แต่มีความมั่นคง ในความเป็นไทย เพราะ แม่ ซึ่งก็เป็นลูกจีนนะครับ นางซกเหนียวนี่บอกเลยลูกต้องเป็นไทย ใช่แต่ท่านั้นเขายาย ยายเชย บอกเลยหลานต้องเป็นไทย อีกนัยยะหนึ่งคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีชีวิตที่ สันโดษ เพราะมีแม่ที่ดีมียายที่ดี นี่สำคัญมากนะครับ หลายคนเนี่ย อาจจะมีแม่ที่ดีมียายที่ดีแต่ไม่แลเห็นคุณค่าของแม่ของยาย และผมพูดด้วยความ เคารพอย่างไม่เกรงใจระบบการศึกษาสมัยใหม่ทำลายสิ่งเหล่านี้หมดเลย ให้ดูถูกว่าแม่เป็นผู้หญิงเมืองจีนยายนุ่งโจงกระเบนกินหมาก ระบบการศึกษาเมืองไทยสอนให้อ้าขาผวาปีก ให้เห่อคนใหญ่คนโตให้เห่อเงินหงเห่อทรัพย์เห่ออำนาจเห่อความเป็นฝรั่ง อาจารย์ป๋วยเรียนโรงเรียนฝรั่งนะครับ แล้วก็ไปอยู่อังกฤษครับ รู้จักฝรั่งดี แต่ไม่ได้เห่อฝรั่ง เห็นคุณค่าของฝรั่ง ให้ออกไปจากเมืองไทย คนที่ยกยอปอไหว้คุณถนอมเล่นงานคุณถนอมหมดเลยครับ คุณป๋วยเป็นวปอรุ่นแรกกับคุณถนอม และคุณป๋วยเสนอวปอรุ่นแรกทุกคนให้คำนึงนึกถึงบุญคุณของคุณถนอมซึ่งเคยหัวหน้าวปอ คนลืมไปหมดแล้วครับ คนที่มีความไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีความพอเพียงในชีวิต จะแสวงหาลาภยศแสวงหา ชื่อเสียงเกียรติภายนอก และเนรคุณคนง่ายคุณป๋วยเป็นคนไม่เนรคุณคนเลย ยกย่องคุณถนอมและไปเยี่ยมคุณถนอมถึงสิงคโปร์ครับ สำคัญมากนะครับ การต้องรู้จักมองคนแม้คนจะมีข้อบกพร่องข้อเสียหายก็มองในแง่ดี และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าคุณป๋วยเป็นคนซึ่งมีกัลยาณมิตรตลอด กัลยาณมิตรคือผู้ซึ่งกล้าพูดในสิ่งที่เราไม่อยากจะฟัง และกัลยาณมิตรคนสำคัญที่สุดของคุณป๋วยก็คือ ป้ามาร์กาเร็ต ภรรยาคุณป๋วยเอง จะพูดในสิ่งที่คุณป๋วยไม่อยากฟังตลอดเวลาและคุณป๋วยก็เป็นคนที่น่ารักครับเชื่อเมียครับ คนที่น่ารักเชื่อเมียทั้งนั้นครับ ดูผมเป็นตัวอย่าง ป้ามาร์กาเร็ตพูดชัดเจนครับเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติ มีรถประจำตำแหน่งแต่รถประจำตำแหน่งต้องเป็นรถซึ่งราคาถูกไม่ใช่ราคาแพง ใช้คนรถของแบงก์ชาติได้ ห้าโมงเย็นแล้วต้องขับรถเอง นี่ชัดเจนเลยครับ นี่ป้ามาร์กาเร็ตจดบัตรชัดเจนครับ ไปทำงานที่ไหนก็ได้ สังคมที่ไหนก็ได้ แต่เสาร์อาทิตย์ต้องอยู่บ้าน อยู่บ้านนุ่งผ้าขาวม้าชักว่าวอยู่กับลูก เช็ดบรรจัยใช้รูท่อเด็กเองทั้งผัวทั้งเมียไม่มีเบาไม่มีไพร่ ชีวิตที่พอเพียงทำได้ เพราะมีกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนนอนเป็นเพื่อน ร่วมชีวิตมาจนตลอด นี่สำคัญที่สุดนะครับ อย่างที่ผมกล่าวแล้วนะครับ คุณป๋วยมีแม่เป็นกัลยาณมิตร มียายเป็นกัลยาณมิตรมีเมียเป็นกัลยาณมิตรและท่านแสวงหา เพื่อนร่วมงานเป็นกัลยาณมิตรทั้งหมด ลูกศิษย์ลูกหาท่านทำตัวเป็นกัลยาณมิตรอีกนัยยะหนึ่งคือไม่ตั้งตัวเป็นผู้บังคับบัญชา แต่ตั้งตัวเหมือนกับครูคือครูนี่เป็นกัลยาณมิตรของศิษย์นะครับฟังลูกศิษย์ลูกศิษย์กล่าวหาว่าได้เป็นเพื่อนอย่าไปอยากให้พวกอังกฤษมัน อาจารย์ป๋วยไม่เคยลืมบุญคุณของลัสกี้เลยครับ และลัสกี้นั้น จะเชิญพวกนักเรียนในจักรวรรดิอังกฤษสมัยนั้นยังมีจักรวรรดิอยู่นะครับพวกมังขึ้นไปกินน้ำชาที่บ้านเดือนละครั้งอาจารย์ป๋วยเป็นคนเดียวครับที่มาอยู่ในจักรวรรดิอังกฤษ ที่ไปเรียนและเป็นเหตุให้รู้จักพวกมังขึ้นทั้งหมด แล้วเอาใจใส่เห็นใจพวกมังขึ้นเห็นใจคนที่ถูกตำต้อยเห็นใจพวกนี้หัวอกเดียวกับเราเลย นี่สำคัญนะฮะ ไปที่ไหนแล้วได้กัลยาณมิตรท่านได้ครูเป็นกัลยาณมิตร ได้แม่ได้เมียได้ และที่สำคัญโรงเรียนอัสสัมชัญเองนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญซึ่งอาจารย์ป๋วยอยู่ที่นั่นเนี่ย ท่านไม่เคยลืมบุญคุณท่านมหาสุขสุภสิริ ท่านมหาสุขเนี่ยเอาท่านไปเข้าโรงเรียนครับ แล้วผมเชื่อเลยนี่โรงเรียนอัสสัมชัญฉลองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี เมื่อวันที่สิบสอง เดือนที่แล้วเชิญผมไปพูด หนึ่งร้อยยี่สิบปีโรงเรียนอัสสัมชัญ เขาลืมท่านมหาสุขไปหมดแล้วครับ ท่านมหาสุขนี่เป็นคนสำคัญเลยครับที่ช่วยให้ฟอยฮีแลแต่งหนังสือภาษาไทยได้เรียบร้อยท่านมหาสุขท่านทำอยู่เบื้องหลังหมด อาจารย์ป๋วยจะไม่เคยลืมบุญคุณท่านมหาสุขหรือ Brother ฮิเบโต ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักเลยนะครับ ท่านอาจารย์ป๋วยบอกฮิเบโตเนี่ยเป็น brother ซึ่งมีคุณงามความดีไม่แพ้พระของไทยเลยยุงท่านยังไม่ตก มีอารมณ์ สุนทรี มีความรักความงามความจริงคือท่านไม่เห็นข้อแตกต่างทางศาสนาครับถ้าขอให้เป็นคนดีท่านยกย่องตลอด เนี่ยท่านได้กัลยาณมิตรมาตลอดครับ เพราะฉะนั้นความมีกัลยาณมิตร อุดหนุนครับ ให้คน มีชีวิตที่พอเพียง และคนที่มีชีวิตที่พอเพียงและมีกัลยาณมิตรแล้วต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนี่ครับจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว คนที่ไม่เชื่อมั่นนะครับพวกนี้จะดูถูกคนอื่นว่าโง่กว่าตัวเพราะลึกๆมันโง่ครับ ถ้าคุณฉลาดแล้วเนี่ยคุณจะมองเห็นคนฉลาดทั่วไปหมด และคุณป๋วยท่านจะเห็น คนเล็กคนน้อย ฉลาดเฉลียวยกย่องทุกคนเลยครับ อันนี้เป็นเหตุหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดนั่น ว่ามันถามเฮาเฮาคำเฮาคำ อาจารย์ป๋วยน่ารักยิ้มนะครับ เพราะมักยุ่งยุ่งเขาเป็นคนดีครับ แต่เขาอุดหนุนพวกเฮี้ยๆทั้งนั้นเลยที่ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตเวลาเนี้ย เป็นคนน่ารักยิ้มนะครับ ยิ้มกับผมที่ยิ้ม แล้วหลายครั้งนะครับ เพื่อแผ่ไมตรีมาถึงผมเป็นส่วนตัว เพราะผมเนี่ยมันเป็นคนไม่น่ารัก เป็นคนน่าเกลียด แต่ท่านเห็นผมในแง่ที่น่ารักไม่เห็นผมน่าเกลียด ครั้งหนึ่งคุณชายคึกฤทธิ์เล่นงานผม โอ้โหซัดแรงเลยครับ ไปประชุมเนี่ยที่คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยตอนนั้นเราตั้งโครงการตำรา ผมไม่อยากพูดให้มันใส่ผมเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีตั้ง และผมเป็นคนเชิญคุณป๋วยเป็นประธาน